อุ๊ย มันจะตกใจ กินหญ้าทำไม อุ้ย จะกินมันไหม จับเลยไหม จับได้เหรอ
ได้
จะตกใจ
ได้อะ
เพิ่งรูปวัวครั้งแรกนะ มาจะมีการตกบ้าน ไปยุ่งเลยนะเฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
อ๋อ ตัวตัวใหญ่สามารถขี่ได้ไหม
ไม่ไม่ให้ขี่ดิ
ตัวไหนอะ
ไม่ไม่ขี่สักตัว
แล้วลูกอะ
ลูกมันไม่ให้ขี่
อ่ะแล้วจะขี่เลย
มันขี่ไม่ได้เหมือนเป็นควาย
มันคือวัวใช่ไหม ห้ามเข้าก่อนได้รับอนุญาตแต่วัวได้รับอนุญาตยัง อนุญาตให้วัวเข้า อันนี้สายอะไรอะ
เรียกมัน
เรือของตัวนู้นเหรอ
ได้
เหยียบไม่ได้เลย
ได้
เหยียบก็เหยียบไป
เดินไปถ่ายวัว นี่ถ่ายตัวเล็กนี่ นี่ นี่
ตัวนี้ใช่ไหมตัวเล็ก วัวมอ ลูกมันดิ เฮ้ย มาดีนะ มันจะแอบตกใจหน่อยไหมอะ คือมันรูปตรงนี้ได้ไหม
ได้
เนี่ยรูปตรงแถวๆเนี้ย
ได้
รูปโอ๊ย มันก็จะดมกลิ่น ดมเสื้อผ้าดมแขน อ๋อมันจะดมเพื่อจะได้จำเราได้
พี่ทันก็ถ่ายมือพี่ทันไปด้วย
มันสามารถจับตรงไหนได้บ้าง
จับได้หมดอ่ะ
ตรงนี้ได้ไหม
ได้
ตรงนี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรตรงนี้
เหนียงมัน
เหนียงใช่ไหม เฮ้ยมันดมมือแล้ววะ มันจะเลีย เอ้า มันจำกลิ่นเราได้เลย ก็แปลว่าเราลูบมันได้เลย มันจะชนน่ะ เฮ้ย หนีทำไมอ่ะ สวยนะเนี่ยวัดมงคลเทพ อย่างนี้ใช่ไหม น้ำตาล เอา เอา อุ้ยมันดมเลยนะ อุ้ย